ว่าที่เนี่ยกรอบมันจะเยอะเนี่ยนะมันชัดมากจน ดีใจมากเลยไม่ผิดหวังเลยค่ะไม่ผิดหวังเลย
อ๋อเหรอ
พี่ค่ะวันนี้มารับแว่นที่ตัดไว้นะคะอันนี้มาจากที่ไหนคะเนี่ย
ใช่ค่ะ มาจากระนองเลยค่ะ
โอ้เพิ่งมาตัดแว่นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะตั้งใจมาเลย
อ๋อ
เหรอ
ลูกค้าดูรีวิวจากที่ไหนมาคะ
จาก TikTok แต่ว่าที่เนี่ยกรอบมันจะเยอะแล้วมา
อ่
ค่ะ
เจอตัวนี้พอดีเลย
า
โอเคได้ค่ะตอนนี้
โอเคลอง
สวย
ก็จะเป็น
สวมดูอ่ะลองสวมดู
มาก
เดี๋ยวลองสวมดู
เป็นไงบ้าง สายตาน้องเขาเพิ่มทั้งสั้นทั้งเอียงเป็นไงบ้างคะ
ใช่ ชัดมากค่ะ
ใส่
ใช่ค่ะ
ชัดแบบชัดมาก คือแว่นเก่าน่าจะ2 ปีแล้วค่าสายตามันเลยเพิ่มขึ้นเนาะ
ค่ะ
เนี่ยนะมันชัดมากจน ดีใจมาก
Full HD อะไรอย่างงี้ 4K ใช่
ดีใจด้วย
ปลื้มใช่
ไหมคะ
เนาะ
ปลื้มมากที่มาตัดที่แล้วแบบมัน
ใช่ค่ะ
ไม่ผิดหวังเลยเนาะ
ได้อันใหม่แล้วจะไม่ผิดหวังเลยค่ะไม่ผิดหวังเลย
อ๋อเหรอ
พี่เขาวัดสายตาเป็นยังไงบ้างคะโอเค
ว่าสายตาดีละเอียดมากเลยค่ะ เอาแบบจนถูกใจเลย
อ่ะถูกใจเลยโอเค
ใช่พี่เขาเปลี่ยนเลนส์ให้ดูบ่อยมากแบบถูกใจเลยอะว่าสายตากลับไปยังพูดกับแฟนอยู่เลยว่า
อ๋อ
ดีอะตัดแว่นที่เนี่ยดีเลือกไม่ผิดเลย
ได้ค่ะก็พนักงานที่นี่โอเคไหมคะให้
เหรอ
โอเคโอเคน่ารักมาก
บริการ ค่ะ ได้ค่ะก็
คนตัดแว่นให้ก็น่ารัก
อ่า
แนะนำให้มาลองดูก่อนก็ได้คือแบบกรอบมันเยอะมากแล้วที่นี่แบบกรอบทันสมัยเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยขนาดเราไม่รุ่นแล้วก็ยังชอบเลย
ยังรุ่นอยู่ยังรุ่นอยู่
ยังรู้อยู่ยังรู้อยู่
มามีถ่ายสลง story เหมือนกันว่าเออมาลองกรอบแว่นนึงเพื่อนก็ถามว่าที่ไหนที่ไหนก็
ค่ะ
โอเค
บอกว่าที่นี่
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวบอกเพื่อนอีกทีเดี๋ยวเพื่อนจะต้องถามอีกว่าเฮ้ยไปตัดที่ไหน
ลูกค้าใส่แบบ ตรงที่นี่เลยเนาะ
ใช่
clearvision
ใช่ค่ะ